นี่กี่โมงแล้ว ตีหนึ่งแล้วมึงไม่มาอีก
ตายยากชิบหายเลย
ร้อนก็ร้อนด้วย ไม่ต้องเลยเนี่ย ผมอาจจะซ่อมไฟอะไรไม่เป็นแต่เรื่องด่าคนนี้ผมขอ
โอเค
นัดกี่โมง
6 โมง
นี่กี่โมง
ตีหนึ่ง
เร็วดิ เลทอะไร6 ชั่วโมงวะนี่ตั้งนี่
แล้วมึงจะไปว่าน้องเขาทำไมเนี่ย
ร้านเปิด24 ชั่วโมงนะเว้ย แขกแม่งเข้าตลอดเวลามึงช้าอย่างนี้ได้ไงวะ มึงขับรถหรือเดินมากันเนี่ย เลทเฮียอะไร6 ชั่วโมง เอาแล้วไม่แยกอ่ะ สีเขียวก็เขียวดีแดงก็แดง เฮ้ยทำงานกันเป็นมั้งเฮ้ยพี่หาดิพวกเฮียเป็นใครเนี่ย ดูได้ครบป่ะ รู้เรื่องป่ะ เฮ้ยคุณทำงานนี้ผมไม่ชอบเลยคุณไปคุยกับข้างนอกเลย เลทกี่ชั่วโมง6 โมงเย็นถึงตีหนึ่งฝนตกได้ไง
ก็ฝนมันตก
ตัวเปียกป่ะที่นี่เปียกป่ะไม่เปียกไง ทำงานมากี่ปี
5 ปีถึงมึงอะ
ทำได้แค่นี้เหรอ
มึงทำงานกี่ปีถึงมึงเป็นใครมึงมาใช้กูมาสร้างกูมึงมีสิทธิ์ไรมึงมีสิทธิ์ไรฮะจะแบบสร้างไอ้หยอกดูหยอกนี่กูรองานกูรอหน้าที่ถึงใจถึงหนูฝนตกทีนี้ไม่ตกถึงมันมีปัญหาอะไรเจ็บแม่มึงไม้เสื้อเปียกนี่หัวก็เปียกนี่มึงอยู่นี่มึงเปียกไหม
ก็มันช้า
ใช่เลยจะมันไม่ใช่มึงหรอตีแต่ห้องมึงมาใช้ไปไหนได้ดิ
เฮ้ย ทำไมไม่คุยกันดีๆล่ะครับ
ตามึงแล้ว
อะไรของพี่วะ
มึง ฮะมึงจะโทรเอาแฟนมึงคืนนี้ไหม
โทษเดี๋ยวเฮ้ย
หรือจะให้กูเจียดของมึงฮะ ถ้ามึงดูแลเมียมึงไม่ได้นะไม่มีผัวดีกว่าไหมฮะ
เฮ้ยเดี๋ยวโทษพี่ไม่อายนะมึงใจเย็นๆดิวะ
ฮะ จะอายใครฮะ
เฮ้ย มันเอ้ยเดี๋ยวมันโดน
มึงจะโทรไหม แม่ง
ว้าย
มึงด่าใคร มึงด่าใครควาย
ด่าคนนู้นครับ
มันไปแล้วจากนี่กูอยู่นี่มันด่าใคร
ก็ ไม่เกี่ยวแบบพี่ใจเย็น
ใจเย็นจ้า
แม่เปรตนี่น่ากลัวสตีนมึงนี่
ใจ
ปากดีละมันเนี่ยกูต่อยปากออกเปรตเด้อ เดี๋ยว
เฮ้ยไม่เอาไม่เอาเลย
กลับบ้านดีๆนะคนสวย
ค่ะ